ดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุภูทุกคนนะคะ มาจ้าทุกคนกินข้าวด้วยกัน วันนี้ยายบลได้หยังมาสู่กินวันตี วันนี้ ได้ซุปบะเขือ ซุปนะคะซุป หรือว่าเงียนบะเขียนั่นแหละทุกคน เงียนบะเขียภาษาอีสานเป็นภาษาอื่น ไหน
คุณอุบลแม่นบ่
อือฮึ ว่า
มาส่ง ค่าน้ำ งามดี
เป็นสั้นดีพ่อม เดี๋ยวเลย
ปลูกไว้หน้าบ้านมันเบิ่งคนเดียวเขามาดีโพดนะมันต้องปลูกไว้ให้คนเบิ่ง
กูว่าเจ้าของเบิ้งคนเบิ้งเนี่ย
นั่นตัวมันสิได้ลื่นหูลื่นตา
ตอน เขาอย่างว่ามาหาเสียง กบตหมดเนี่ย บางแห่งมันกำลังดอกงาม แม่งถ่ายรูปหมู่เขาไปหอดใส่ดอกของคุ้มถ่ายเจ้ารูปอยู่บ้าน
ตายอยู่เนี่ย
<laughs> ถ่ายรูปดอกไม้ ชวนชมมันนี่ตะกี้โอ้มันเป็นหนามน้ำมันออกดอกกากลากเพราะเดี๋ยวเบิ้ง มักต้นไม้เนาะ มักต้นไม้ดอกไม้แต่ว่าเขาอยู่หมอทางก็ระวังงัว
อืมแม่น
งัว บ่หวาดบ่ไหว งัวยี่เฮี้ยงแนงงัวบางเทื่อก็งัวบ้าน น้อยบ้านน้องกัวผุนมา กูอยู่ไหนมันใครเด้
มันก็ปลาไป เอาว่าอยู่แล้วก็ปีนกับเขาไปกับเขาไปเลย
นี่ล่ะ มันหมุนเขาอ่ะ
โอ้ย มีทางเขาไปเฮ็ดไว้มันก็หมุนเข้าไปคือเก่าล่ะหมองมันเคยเข้ามันดันเข้าไปคือเก่า ลางคนก็เจ้าของก็บ่ไล่บ่หยังนะคือว่า
คันเอาบ่ล้อมคักๆอีหลีบ่อยู่ดอกล้อมงัวล้อมควายล้อมยาก
อืม
มันบุ
แต่คนก็ปล่อยอยู่แล้วนะ แล้วแต่มันสิไปไสจังซี่นะ
มันหมุนเท่านั้นเท่านี้มันก็เป็นหู้ได้บ่ นี่ปังเขางามจ้ะบัด
งามตัวมันหูหมอง ทางเดียวยางเลี้ยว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 มาเลยเด้เด้เนี่ยหมองมันเคยกิน
งัวจะเฮี้ยงเด้อว่าจะปล่อยนี่มาลงปั๊บนี่โลดนี่
แม่นเฮี้ยงนั่นแหละ
จำนี่มากินหยังแล้ว อันล่ะคันหาพ่ออีกใบหนึ่งอะของพ่อยี่กี่เด้อ
ผมหมายคือ
ผมหมาย
เขากำลังเฮ็ดต้นกล้วย
เจ็บไหมก็ธรรมดาแหละ บ้านนี่เห็นบ้านนี่หู มันเจ็บขาน้ำ ก็ผัดได้มาใบเดียว มาดน้ำของพ่อยายบลน่ะมันมีสองอันเพราะว่าบ้านสองหลัง บ้านสองหลังเป็นหลังของพ่อที่แรกมันเป็นหลังแรกของพ่อแม่นบ่ พ่อยายบลใหญ่ บอกเฮียนก็เลยย้ายออกมาอีกก็ต่อเป็นอีกมาดหนึ่ง มิเตอร์หนึ่ง เลยเป็นสองอัน แซ่บพี่น้องซุปบักเขือ ได้มารถนี่ก็ได้เจ้าว่ารถไถมาจะใส่ไปใส่ดอก กินกาแฟแล้ว เอามาตากปลา ตากปลาแล้วไปเฮ็ดสวน ไปถอนผักออกเบิดเลยเด้อพี่น้อง มันก็จะเสียหญ้าแล้วก็ขุดดิน ลงไหม ถอนผักออกเบิดแล้ว จงไว้หน่อยหนึงไว้ถ้าแนวมัน ผักสลัด สิออกไปตลาดจะข้าวอยู่ สิได้ไปบ่ มันสิไปมื้ออื่นพุ่นบ่ ผู้เฒ่าขี่ซาเล้ง ไปให้ไปหน้าไปตลาดตะลี่ผู้เฒ่าเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮา ผัดพากันฮิตต่อแบบ เอามอเตอร์ไซค์มาเฮ็ดซาเล้ง มีทุกเฮียนเลยทุกคน ว่าเวลาไปให้ไปหน้ามันเด็กขนของขนหยังได้หลายซ้อนกันแบบว่า มันซ้อนกันได้หลายจังซี่นะใส่ของได้หลาย มันนี่ผู้เฒ่าขี่บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง เดี๋ยวก็เลี้ยวบ่เบิ่งตำกันมัน เขาลงบอกลงบานกัน ที่ต่อแต่อยู่มีแต่ซาเล้งมีแต่ผู้เฒ่าขับเลย ซุมเด็กน้อยก็ขับมอเตอร์ไซค์ ปอดไปปอดมา บิดแข่งกันแฮมแฮม คือยากหลานยายบุญใหญ่มาก เอาเป่า แต่จักรยานหนึ่งที่ยกล้อแล้ว พ่อใหญ่เหม็งส่งเบ็ดมาหา เบ็ดสิบเบ็ดฝรั่งอ่ะ เรื่องเรียนมาเขียวแต่แม่ไปสิดปลาเสมอเสมอ ย่านเผลอผู้เดียวลักไปตกผู้เดียวย่านตกน้ำตกน้ำ ระวังเนี่ย หาเสียงกันครับโค้งสุดท้ายแล้ว กูแทงกระได
สีเขียวกาเบอร์2
มันเขาลงเขา เต็มกว้างพอกล้อง ตัวซุ้มลูกเขยลูกซ้ายไปเอาฝุ่นมาจะมากินข้าวเที่ยงบ้าน เปลือกฝุ่นมาใส่หน้าจากขวางบัด เปียวอยู่ใสเปียวอยู่คอก ของพ่อดอง ง้อยายบนซื้อให้เราเลี้ยง2 ปีนี่สักเข้า3 ปีนี่ล่ะ ออกแม่แพ้ลูกอะ มันแรงมากกี่คุณ ยุกคอก งัวยุกคอก ขุดออกไปใส่หน้า ซื้อให้เพิ่นเลี้ยงก็บ่ได้ไปหัวซ่าดอกยายบนบ่ได้ไปหัวซ่าซื้อให้เพิ่น เลี้ยงปันลูกปันเต้า เลยอยากโตให้เพิ่นปันกันเอา กับลูก แซ่บพี่น้อง โดนๆกิน มะเขือ เกลือเลยไล่หน่อยหวานหวาน นวลอ่อน แล้วเป็นคุยเอา ซุปหลายอยู่ซุปใส่ปลาเลยซุปใส่ปลาคอ ปลาคอตัวนึง เขียหางหุ้งหน่วย กินข้าวหมดแล้วครับสองครับ ขามหวานขามกวน ปั่นจักหน่อยก่อน สิไปเสียหญ้าสิเสียได้บ่มื้อใดก็แดดร้อนเฮ็ดได้แต่ยามมื้อเช้าพี่น้อง บ่ายๆมาก็กินข้าวแล้วจั่งซี้ก็เมื่อยก็หิวนอนได้บัด แต่มันบ่ได้นอนดอก น้อยนักน้อยนักน้อยหนาสิได้นอนอยู่บนก็ได้ กวนมะขามใส่กะทิใส่น้ำตาลแดงน้ำอ้อยแดง ตาลทรายแดง ข้าวเหนียว เต็มกว้างน้ำร้อน เหนียวเหนียว หมู่บ้านเฮ็ด ปลาแล้วค่ำ2 ทุ่ม ยายเหม่งโทรมา ฉันเฮ็ดปลาเพิ่งแล้ว ตอน4 โมง4 โมงแลง ยายบลมาแต่ตลาดพอดี หมู่บ้านเพิ่นเปิดงานมื้อแรกเพิ่น เขาให้ไปเฮ็ดสวย 11 โมงบ้านเพิ่นยังค่อยได้ลงงาน โทรมาอยู่มันก็เลย วิดีโอคอลก็เลยให้เบิ่งปลาว่าฉันไปซื้อปลามา2 ทุ่มโทรมาอีก ทักมาอีกเธอเฮ็ดปลาแล้วไป เธอได้พักผ่อนยัง หัวก็แล้วก็เลยว่า พอไปนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็คุยกันแต่ยังซั่นล่ะ มื้อนี้มันทักมา มานี่สวย นอนพันนี่ตื่นดอก พุ่นละเที่ยงกว่าบ่ายโมง ลงเฮ็ดงาน มันเฮ็ดได้แต่ยามมื้อเช้า คันเที่ยงบ่ายมาแดดพันฮ้อนมัน ว่าสิขุดดิน ดายหญ้าออก เฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดแล้วพี่น้อง แต่ว่าหลังบ้านแปนแล้ว สวนน้อยๆหลังบ้าน ที่ปลูกสะระแหน่ปลูกหอม แปนแล้ว กำลังงาม กำลังแทงหน่อแตกนั่นขึ้นพะวอพะแว่แล้ว หอมก็ได้ เอาไว้ทะลิกินใบใส่ป่นใส่แจ่วไป สงกรานต์ ถ้ายายบลบ่ได้ไปเนาะ สงกรานต์นี่ สิได้เฮ็ดโรงทาน อีสานว่าสงกรานต์ปีนี้มึงสิได้อยู่บ่ ที่แรกว่าสิบ่ได้อยู่เนาะ ที่แรกว่าสิบ่ได้อยู่ ว่าสิได้ไปเที่ยวเล่นสงกรานต์ป่าตองกับพ่อใหญ่เหม่ง บัดนี้ลาวเลื่อน ลาวเลื่อน อันเลื่อนมา ก็เลยว่า เออ ถ้าบ่ได้ไปก็เลยคิดไว้ในใจ แพลนไว้ว่า จะเฮ็ดโรงทานอีก เพราะว่ากฐินหว่างหั้นยายบลก็เฮ็ดแล้ว แต่ว่าไปเฮ็ดอยู่วัดป่าบ้านหนองเม็ก บัดนี้สิเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของสงกรานต์ ก็มีแพลนไว้ มีแพลนไว้เฮ็ดโรงทานพี่น้อง สิเตรียมไว้ พอปลายเดือนมีนาแม่นบ่ ปลายเดือนมีนา ประมาณวันที่ 10 นี่เริ่มเฮ็ดเลย เริ่มเตรียมของไว้ เริ่มเตรียมของ คือยายบลน่ะ อยากเฮ็ดอะ คือเป็นปลาร้าบองผัดสุกของเฮาล่ะ ใส่ไว้หลายๆร้อยปุก แจก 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 แล้วก็จะเป็นพวกน้ำ เป็นขนมเด็กน้อยแหน่หยังประมาณเนี้ย นั่นล่ะ ยายบลว่าสิเฮ็ด คือคิดไว้นะ คิดไว้ แพลนไว้ ถ้าบ่ได้ไปเด้นี่ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ฮอดช่วงสงกรานต์แล้วเนี่ย ปลาเนี่ยบ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะ เฮาก็จะได้ขายแบบอาหารตามฤดูกาล ก็จักสิมีหยังดอก แต่หลักๆเลยน่ะ ปลาร้าบองผัดสุกกับน้ำพริกปลาทูเราทำตลอดนะคะ สองตัวนี้จะยั่ง จะเป็นตัวเอกตัวยั่งอยู่ในช่องสินค้าในช่องยายบล โอเค ตามนั้นแหละทุกคน เอา บ๊ายบาย อิ่มแล้วบัดนี้